สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ นี่ อัปเดต การทำเขื่อน กั้นตลิ่งพังแม่น้ำโขงครับ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ครับปีนี้แหละครับ เริ่มวิ่งงานก็ประมาณมกรา เฟสสอง ทำมาเรื่อยๆครับ จนจะ อายุงานไซต์งานนี้ก็สองปีครับวิ่งดินอยู่นี่สองปีแต่สิบสองล้อได้มาวิ่งอยู่ปีเดียวครับ กำลังจะเสร็จครับนี่กำลังเก็บงาน กำลังทำถนนคอนกรีต ไอ้ที่เรียงหินข้างล่างก็ทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ ขั้นตอนการเก็บงานครับนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละครับเงินภาษี ของประชาชนครับ ทั้งนั้นครับ โครงการนี้ยาวครับ ตลอดลำแม่น้ำโขงนู่นครับฝั่งของบ้านบอล ไอ้บ้านบอล ตำบลหัดคำ ฝั่งนี้เป็นของตำบลหินโงมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ เขื่อนกั้นตลิ่งพังนู่นครับอันนี้เสร็จแล้วอยู่นู่นนู่น ซูมให้ดูครับนู่นครับ ทำยาวมาเรื่อยครับ เป็นโครงการใหญ่มาก ทำตาม ตะเข็บชายแดน ที่ติดแม่น้ำโขงของประเทศไทยครับ จนสุดเขตครับเขาจะทำแบบนี้นะครับ โอ้ขั้นตอนทำยุ่งยากมากเลยครับ กว่าจะได้ออกมาเป็นเขื่อนกั้นตลิ่งพัง ดูฝั่งลาวครับฝั่งนู้น ตรงนี้ก็จะเป็น สายไฟที่ข้ามมาจากฝั่งลาว เพราะว่าประเทศไทยซื้อไฟจากฝั่งลาวมาใช้ด้วย นู่นครับฝั่งลาว ของลาวก็พังหมดแล้วครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ กั้นตลิ่งพังเหมือนบ้านเรา บ่เฮ็ดกับบ่ได้ครับพี่น้องน้ำแต่ละปีมานี่อู้ ดินก็จะ ขาดมาเรื่อยๆครับ เสียหายเยอะครับ ตรงไหนมีบ้านคนบางทีบ้านก็พังลงไปทั้งหลังครับ หลังจากมาทำแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตสองเลน